เรียนไทย by ครูป๊อกกี้ มาเรียนภาษาไทยกันค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในชั่วโมงเรียนไทย by ครูป๊อกกี้ค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะมาเตรียมความพร้อมนะคะสำหรับการสอบกลางภาคในสัปดาห์หน้ากันนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ วันนี้ครูป๊อกกี้ขอขึ้นเรื่องของคำบันให้เด็กๆ ก่อนนะคะ เรามาดูเรื่องของคำบันกันค่ะเด็กๆ คำที่ใช้บันนะคะ ออกเสียงว่าบันเหมือนกัน ก็คือบออะนอบัน และบันรอหัน รอเรือสองตัวเราเรียกว่า รอหันนะคะ คำที่ใช้บัน และบันรอหัน จะออกเสียงว่าบันเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างคำว่าบัน บออะนอบันกันก่อนค่ะเด็กๆ คำที่ใช้บออะนอบันมีดังนี้ค่ะ ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ คำที่ใช้บันในภาษาไทยส่วนใหญ่นะคะ จะได้รับมาจากภาษาเขมร เช่นคำว่า บันดาล บันทึก บันได บันเทิง เป็นต้นค่ะเด็กๆ เราไปดูบทกลอนนะคะ เรื่องของคำบันกันเลยค่ะ เรามาดูกลอนนะคะ ช่วยจำเกี่ยวกับคำบันค่ะเด็กๆ จำไม่ได้ยังไม่เป็นไรนะคะ เราเพิ่งได้เริ่มเรียนนะคะเด็กๆ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราลองไปฝึกอ่านกันก่อนนะคะ บันดาล ลงบันได บันทึกให้ จำจงดี รื่นเริง บันเทิงมี บันลือลั่น สนั่นดัง บันโดย บันโหยให้ บันเหินไป จากรวงรัง บันทึง ถึงความหลัง บันเดินนั่ง นอนบันดล บันกวด เอาลวดรัด บันจวบจัด ตกแต่งตน คำบันนั้นฉงน ระวังปนกับรอหัน ไม่ยากจนเกินไปใช่ไหมคะเด็กๆ ไม่ยากไม่ง่ายเกินไป ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆ ฝึกท่องจำกันไปเรื่อยๆ นะคะ ยังมีเวลาค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวครูป๊อกกี้จะพาไปใส่ทำนองนะคะ เสียงกลองนั่นเองค่ะ เดี๋ยวครูกี้เปิดเสียงกลองก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปลองฝึกทำนองใส่เสียงกลองกันบ้างค่ะ มาค่ะ สาม สี่ <laughs> บันดาล ลงบันได บันทึกให้ จำจงดี รื่นเริง บันเทิงมี บันลือลั่น สนั่นดัง บันโดย บันโหยให้ บันเหินไป จากรวงรัง บันทึง ถึงความหลัง บันเดินนั่ง นอนบันดล บันกวด เอาลวดรัด บันจวบจัด ตกแต่งตน คำบันนั้นฉงน ระวังปนกับรอหัน <laughs> เป็นยังไงคะเด็กๆ เมื่อกี้ลองใส่เสียงกลองให้นะคะ ถ้าใครชอบย้อนกลับไปฟังตอนที่คุกกี้ใส่เสียงกลองนะคะ เอาละค่ะ เราเด็กๆ คะ เราไปดูความหมายของคำกันต่อเลยค่ะ เด็กๆ ว่าในบทกลอนนี้เนี่ยแต่ละคำมีความหมายว่ายังไงบ้าง คำว่าบันดาลค่ะ บันดาล อ่านว่าบันดาลนะคะ แปลว่าทำให้เกิดขึ้นด้วยแรงอำนาจนะคะของสิ่งหนึ่ง เช่น บุญบันดาล หรือว่าบันดาลโทสะ ถ้าบันดาลโทสะก็คืออาจจะมีความโกรธเคืองอยู่ แล้วก็ลงมือกระทำนั่นเอง คำต่อไปค่ะ บันไดนะคะ บันไดอ่านว่าบันได หมายถึงสิ่งที่ทำเป็นขั้นๆสำหรับก้าวขึ้นลง ต่อมาคำว่าบันทึกค่ะ บันทึกอ่านว่าบันทึก หมายถึงจดข้อความเพื่อช่วยเพิ่มความจำหรือว่าเพื่อใช้เป็นหลักฐานนะคะ เช่นการจดบันทึกการประชุม บันทึกภาพหรือบันทึกเสียง คำต่อมาคำว่าบันเทิง บันเทิงอ่านว่าบันเทิง คือความรู้สึกที่เบิกบานรื่นเริงนะคะทำให้เกิดความรู้สึกสนุกสนานนั่นเองค่ะ คำนี้นะคะอ่านว่าบรรโหย บรรโหยก็คือทำให้เกิดความรู้สึกเป็นยังไงคะเศร้านั่นเอง ซึ่งจะหมายถึงร้องไห้ คำต่อมาค่ะบันโดย บันโดยอ่านว่าบันโดย แปลว่าแสดง แสดงความรื่นเริงนั่นเอง คำนี้ออกเสียงว่าบันทึง บันทึงอ่านว่าบันทึงก็คือการพูดการบ่นถึงนะคะคำต่อมาค่ะ บันเหิน บันเหินแปลว่าเหาะหรือบิน บันดล บันดลคือทำให้เกิดขึ้น บันเดินหมายถึงการเดินนะคะ บรรจวบแปลว่าตกแต่งหรือว่าประดับนั่นเอง และคำสุดท้ายก็คือ บรรกวดแปลว่ารัดหรือผูกนั่นเองค่ะเด็กๆ เอาละค่ะเด็กๆคำที่ใช้บันนะคะ การใช้บัน หรือคำที่ใช้บันเป็นพยางค์หน้าของคำส่วนใหญ่นะคะ จะมาจากอาจจะแผลงมาจากคำว่าประ หรือคำว่าบรินั่นเองคำนี้นะคะบรอินะคะ ไม่ออกเสียงว่าบรินะ อ่านว่าบริ แผงคืออะไร แผงก็คือมาจาก มาจากประ หรือว่ารูปของคำหรือเสียงของคำเนี่ยจะมาจากคำว่าประนั่นเอง เราไปดูตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพกันง่ายๆเลยค่ะเด็กๆ คำที่ใช้บรรนะคะ บรรทัดมาจากคำว่าประทัด บรรจบมาจากคำว่าประจบ บรรทุกมาจากคำว่าประทุก บรรจงมาจากคำว่าประจง อันนี้ก็คือยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลย ก็คือที่เขาเรียกกันว่าแผลงเมื่อกี้นี้ก็คือมาจากนั่นเอง เอาละค่ะ เรามาดูกันต่อค่ะเด็กๆ คำที่ใช้บรรนะคะ บางคำเนี่ยเป็นคำไทยที่ได้รับเข้ามาจากภาษาเขมรนั่นเอง ได้รับเข้ามาก็คืออาจจะไม่ใช่คำไทยแท้ทุกคำนะคะ เช่นคำว่าบรรทม บรรเลง บรรเทา เด็กๆไม่ต้องซีเรียสนะคะว่า เราจะจำได้หรือว่ายังจำไม่ได้ อันนี้เป็นเนื้อหาที่ลึกลงไปอีกค่ะ ยังไม่ได้เรียนในชั้นป.2 ป.3 นี้นะคะ ก็คือครูกี้อธิบายแบบเสริมเข้าไปให้เฉยๆนะคะ เพราะว่าได้ลงมาเรื่องนี้แล้วนะคะ ก็เลยเพิ่มเติมเข้าไปให้ เอาละค่ะเด็กๆ เราก็ไปดูกันต่อเลยที่กลอนคำบันนะคะ กลอนช่วยจำคำบันลอหัน เดี๋ยวเราลองมาฝึกอ่านกันก่อนนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราก็ค่อยไปใส่เสียงกลองเหมือนเดิม เอาละค่ะ ไปเริ่มกันเลย บรรจง บรรจุไฟ บรรทุกไว้ บรรดามี บรรเจิด บรรลุที่ บรรทัดดี สุดบรรยาย บรรพต กำหนดแน่ บรรหารแก้ ความรู้หมาย คำบันมีมากมาย เลือกมาใช้ให้เหมาะสม บรรจุ อีกบรรดา บรรเทามา หาบรรยาย บรรลุ ไม่วุ่นวาย บรรลัยตาย บรรเจิดงาม บรรจบ บรรทมนอน บรรจงก่อน บรรหารตาม บรรทัด บรรทุกน้ำ บรรพตข้าม บัญชา บรรพชา สามเณรน้อย บรรเจิดค่อย บรรจงใส่ บรรลุ บรรจุไว้ บรรเลงให้ ไพเราะดัง เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปใส่เสียงกลองกันก่อนค่ะเด็กๆ บทนี้นะคะก็จะมีความยากกว่าบทเมื่อกี้อยู่นะคะ กลอนบทนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะรอดหรือจะร่วงนะคะ <laughs> ไปกันเลยค่ะ สาม สี่ บรรจง บรรจุไฟ บรรทุกไว้ บรรดามี บรรเจิด บรรลุที่ บรรทัดดี สุดบรรยาย บรรพต กำหนดแน่ บรรหารแก้ ความรู้หมาย คำบันมีมากมาย เลือกมาใช้ให้เหมาะสม บรรจุ อีกบรรดา บรรเทามา หาบรรยาย บรรลุ ไม่วุ่นวาย บรรลัยตาย บรรเจิดงาม บรรจบ บรรทมนอน บรรจงก่อน บรรหารตาม บรรทัด บรรทุกน้ำ บรรพตข้าม บัญชา บรรพชา สามเณรน้อย บรรเจิดถ้อย บรรจงใส่ บรรลุ บรรจุไว้ บรรเลงให้ ไพเราะดัง เป็นไงคะเด็กๆ ไม่รู้ว่ารอดหรือร่วงนะคะ เดี๋ยวคุกกี้ลองกดย้อนกลับไปฟัง เรามาดูความหมายของคำกันนะคะ คำแรกค่ะ บรรจง บรรจงมีความหมายว่าตั้งใจทำอย่างประณีตนะคะ เช่นการเขียนตัวหนังสือบรรจงนั่นเองค่ะเด็กๆ คำนี้นะคะ อ่านว่าบรรจุค่ะ บรรจุ อ่านว่าบรรจุ แปลว่าใส่ลงไปให้เต็มอัตรา เช่น บรรจุของใส่ลัง ต่อมาค่ะ บรรทุก อ่านว่าบรรทุก แปลว่า วางใส่หรือว่าใส่ลงนะคะ บรรจุบนยานพาหนะเพื่อขนย้าย คำนี้อ่านว่าบรรทัดนะคะ บรรทัดก็คือที่ที่เราเรียกเส้นที่ตีเอาไว้นั่นเองค่ะ หรือว่าเรียกอุปกรณ์นะคะ การเขียนชนิดหนึ่งนะคะ ที่ทำด้วยไม้เป็นต้นค่ะ เช่นไม้บรรทัด ต่อไปบรรทมค่ะ แปลว่านอน เป็นคำราชาศัพท์นะคะ บรรทม ต่อมาค่ะ บรรยาย บรรยายแปลว่า ชี้แจงหรืออธิบายให้ฟังนะคะ การบรรยาย ต่อไปค่ะ คำว่า บรรพต บรรพตเป็นคำไวยพจน์นะคะ หมายความว่า ภูเขาค่ะ บรรพตแปลว่าภูเขา ต่อไปบรรพชา บรรพชาก็คือการบวช เด็กๆเคยได้ยินไหมคะคำนี้ บรรพชาก็คือการบวช ต่อมาบรรเทา บรรเทาก็คือการทำให้อาการนั้นทุเลาลงหรือว่าผ่อนคลายลงนั่นเอง อย่างเช่น อาการไข้บรรเทาลงนะคะ ต่อมาคำว่าบรรลุนะคะ ก็คือลุทำสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนั่นเอง ประสบความสำเร็จนะคะ คำนี้บรรลุ ต่อไปค่ะ โอเค หมดแล้วนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องของคำบัน ครูป๊อกกี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ไม่มีแบบฝึกหัดแล้วก็ไม่มีการบ้านนะคะ เด็กๆ อันนี้ไม่ได้ออกข้อสอบนะคะ เด็กๆ แต่ว่าครูป๊อกกี้จะเก็บเนื้อหานี้ให้ก่อนนะคะ เนื้อหาไหนที่เก็บไปได้ก่อนในช่วงนี้นะคะ ก็จะพยายามนะคะ เก็บให้ก่อน แล้วก็ส่วนวันถัดไปนะคะ เดี๋ยวจะมา ติวนะคะ ติวเป็นในคลิปวิดีโอสรุปเนื้อหาให้ที่จะใช้สำหรับการสอบกลางภาคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ติดขัดประการใดนะคะ ผิดพลาดประการใด หรือว่าที่ติดขัดนะคะ ก็ต้องขออภัยณที่นี้นะคะ มาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า เรียนไทย by ครูป๊อกกี้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ
Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end?